สวัสดีครับ อยู่กับตู้แอม JOYO นะครับผม ตัวนี้มีกำลังวัตต์ สิบ วัตต์นะครับผม อ่า JOYO MA สิบ E นะครับ อันนี้เป็นแอมป์กีตาร์ไฟฟ้านะครับผม อ่า ก็จะเสียบได้หนึ่งช่องนะครับผม อ่า เสียบกีตาร์ จะเสียบกีตาร์โปร่งก็ได้นะครับ หรือว่าเสียบกีตาร์ไฟฟ้าก็ได้นะครับ อ่า ก็จะเหมาะกับกีตาร์ไฟฟ้านะครับ เพราะว่ามีเอฟเฟกต์เสียงแตกในตัวนะครับผม อ่า ก็จะมีปรับ volume ปรับอ่า gain แล้วก็ Tone พวกนี้นะครับ ลองไปปรับเล่นดูนะครับ แล้วก็เสียบหูฟังได้นะครับ เอาไว้ฝึกซ้อมได้นะครับ แล้วก็เสียบสาย AUX ได้ด้วยนะครับ อ่า จะเปิดเพลงเข้าในตู้แอมก็ได้นะครับผม อ่า เปิดพวก อ่า backing track พวกนี้นะครับ อ่า เปิดจังหวะกลองเอาไว้ซ้อมนะครับผม อ่า อ่า ก็เสียงแตกพอประมาณแล้วเดี๋ยวผมลองเป็นเสียง clean บ้างนะครับ อันนี้ผมปรับทุกอย่างเป็นกลางๆนะครับ แต่ว่าเสียงแตกเมื่อสักครู่ผมปรับเป็นเกือบสุดเลยนะครับ อ่า แล้วก็ volume ก็ไม่ถึงครึ่งดีนะครับ เดี๋ยวผมลองเสียง clean นะครับผม อ่า อ่า เสียงดีมากครับผม เดี๋ยวลองเป็นตีคอร์ดบ้างนะครับ อ่า ถือว่าใช้ได้นะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกนะครับ แล้วก็ด้านหน้าตู้นะครับ ตรงโลโก้โจโย่นี่นะครับ ก็มีไฟสวยงามเลยนะครับผม อ่า ขอรูปภาพข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เกี่ยวกับตู้แอมตัวนี้นะครับผม สงสัยข้อมูลก็ inbox มาได้ทุกช่องทางเลยนะครับผม หรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะครับผม อ่า อันนี้ผมปรับกีตาร์เป็นแหลมเนาะ อ่าเดี๋ยวผมปรับกีตาร์เป็นกลางๆดีกว่า อ่า เนี่ยครับ แล้วเราก็ปรับเพิ่ม volume หน่อยนะครับ ที่เหลือลูกค้าลองปรับเล่นดูนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมลอง เนี่ยครับ ใสปริ้งครับ อ่า ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สงสัยข้อมูลตรงไหนก็ inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ